เมื่อเวลา สิบนาฬิกา วันที่ สี่ ตุลาคม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรี ร่วมกับสาธารณสุขอำเภอบางละมุง กลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภค โรงพยาบาลบางละมุง และฝ่ายคุ้มครองผู้บริโภคด้านสาธารณสุข สำนักสาธารณสุขเมืองพัทยา ร่วมลงพื้นที่สุ่มตรวจคุณภาพอาหารเจ ที่โรงเจนาเกลือ โดยมีนางสาวดวงสุรีผ้าน้ำฝน นักวิชาการสาธารณสุข กลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภค และเภสัชสาธารณสุขจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยนางสาวปานสร เลิศวัฒนวินิตกุล นักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการ กลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภค สำนักงานสาธารณสุขอำเภอบางละมุง นายมนตรีเหล่าดี เภสัชกรชำนาญการ กลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภค โรงพยาบาลบางละมุง นายปุริศวัฒน์ เพ็ญภูมิ นักวิชาการสุขาภิบาลชำนาญการ ฝ่ายคุ้มครองผู้บริโภคด้านสาธารณสุขเมืองพัทยา และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมลงพื้นที่สุ่มตรวจคุณภาพอาหาร ความสะอาด และสารปนเปื้อนต่างๆในอาหารเจ ในโรงทานของโรงเจนาเกลือ สำหรับการออกตรวจความสะอาดและคุณภาพอาหารเจ ที่โรงทานที่เปิดให้บริการประชาชนในช่วงเทศกาลกินเจปีนี้ เพื่อความปลอดภัยของประชาชนที่บริโภคอาหารเจ โดยได้ตรวจอาหาร ภาชนะอุปกรณ์ใส่อาหาร ตรวจมือผู้ปรุงอาหาร และผู้ประกอบการ เพื่อเป็นการเฝ้าระวังการปนเปื้อนเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งผลการตรวจพบว่าโรงทานของโรงเจนาเกลือ มีการประกอบอาหารที่ถูกสุขลักษณะอาหารเจ ประกอบอาหารที่สดใหม่ ปรุงสุก อุ่นร้อน ก่อนนำมาให้บริการ รวมทั้งวัตถุดิบที่ใช้ เช่น ผักสดและโปรตีนเกษตรต่างๆ มีการล้างทำความสะอาดอย่างถูกหลักอนามัย ประชาชนจึงสามารถมั่นใจได้ว่าสามารถรับประทานอาหารที่โรงทาน โรงเจนาเกลือได้อย่างปลอดภัย ไร้สารปนเปื้อน
ตอนนี้มีกล้องบริษัทท็อปพอยต์ เก็บคนละห้าพันครับ
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.